สวัสดีครับ ทุกทุกท่านเอาละครับ ก็มาดูผล รางวัลที่ออกนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ นี่นะครับ สองศูนย์ห้า หกเก้าศูนย์ สองตัวท้ายนะครับ หกศูนย์ นะครับ ก็มาดูผลงานกันเลยนะครับ แม่เบี้ยงวดนี้ผิดนะครับ ไม่เข้าเลยครับผม แต่มาเข้าวันนี้ครับ นี่ครับ พ่อคุณด่านครับ เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนชุดนี้ครับให้ชมนะครับ แม่เบี้ยไม่เข้า รูหวังก็ไม่เข้า เสือตกถังก็ไม่เข้านะครับ ชุดนี้ผิดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ เข้าศูนย์ตัวเดียวครับ เน้นเน้นบนเข้าศูนย์ตัวเดียวนะครับ เอาละครับ ก็มาชม แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนกันต่อเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งมิถุนายนนะครับ แม่เบี้ยนะครับ ให้สองกับเจ็ดนะครับ เลขวิ่งนะครับ นี่นะครับ พ่อคุณด่านนะครับ ถ้าท่านชอบแนวทางมีเลขวิ่งแปดก็นี่เลยครับ แปดสอง แปดห้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ นะครับ หรือไม่ก็นี่ครับ เจ้าพ่อยี่กอหงนะครับ ถ้าท่านเป็นเลขวิ่งเจ็ดนะครับ ก็ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ นะครับ นะครับ ส่วนย่านาคให้โชคนะครับ ก็มาทาง แนววิ่งเลขสองนะครับ นี่ครับ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองศูนย์ นะครับ นี่ครับ เลขเทวดานะครับ เป็นแนวทางเลขวิ่งสามนะครับ สามห้า สามเก้า สามแปด สามศูนย์ นะครับ นี่ครับ สมบัติกุมารนะครับ ในทางเลขห้านะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหก นะครับ ส่วนต่อเผือกนะครับ นี่นะครับ ในทางเก้านะครับ เก้าสอง เก้าหก เก้าห้า เก้าสี่ นะครับ นี่นะครับ ก็ นำมาให้ชมกันนะครับ ก็ทั้ง นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับ ถ้าท่านติดตามชม คลิปของผมนะครับ ก็จะทราบดีนะครับว่าจะเข้าบ่อยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนนะครับ ถ้าท่านมีเลขวิ่งที่ตรงกับ นี่นะครับ ก็สามารถเป็นแนวทางได้นะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ เอาละครับ นี่นะครับ ผมจะให้ชมนะครับ แม่เบี้ยนะครับ ให้สองห้าเจ็ดใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็จะมาเทียบเหมือนเดิมครับ กับลุงหวังนะครับ ลุงหวังวันนี้ให้เจ็ดกับแปดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เจ็ดกับแปดเขียนไว้นะครับ ก็ผมก็ได้สืบค้นข้อมูลมานะครับ ก็จะเป็น ปักหลักสิบล่างนะครับ ดูย้อนหลังมาก็โอเคเข้าเดินดีเลยครับผม นี่เป็นทาง สองตัวล่างนะครับนี่นะครับวันนี้ให้สี่ห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับสี่ห้าเจ็ดนะครับก็ชนกันที่ เลขเจ็ดนะครับแม่เบี้ยกับลุงหวังนะครับ แล้วก็ ปักหลักสิบล่างก็มีเจ็ดด้วยนะครับก็ เนี่ยทางนี้ก็หนึ่งมิถุนาก็ เจ็ดนี่จะเน้นไปลงที่ล่างนะครับตามแนวทางที่ผมจับนะครับนี่นะครับผม ก็นี่เลยครับก็ได้นี่ครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับเนื่องจากว่ามีเจ็ดด้วยนะครับก็ติดไว้ นะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ทำไว้ท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เผื่อไปเลขที่ท่าน ตรงใจทุกท่านนะครับผม ก็สามารถ เลือกซื้อสลากกินแบ่งได้เลยนะครับ เอาละครับที่ผมก็มีอย่างตัวอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับ ชุดสามตัวนะครับ สามสูตรแนวทางก็ชนเลขสองนะครับ นี่เน้นสามตัวบนนะครับผม ท่านชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นี่เลยครับ จับกันนะครับก็ได้สองหกเก้า สองแปดเก้า สองหกสอง สองแปดสอง เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกสอง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสองนี่นะครับ ก็ ทำมาให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมก็พยายามจะหาข้อมูลใหม่ๆมานะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับก็เดินดีนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ นะครับโอกาสหน้าจะเข้าเจอกันใหม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงดังปังปังรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ